พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมหัวข้อที่ว่ารักแท้แค่กอดเกิดก่อนนะคะ อี พี สี่ รักแท้แค่เกิดก่อน อี พี สี่ ก็คือรักต่างวัยของคุณกับเขานะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกนะคะ ที่สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกเนาะก็มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่ร่วมบุญด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มเช็คพลังงานกันเลยดีกว่า ขอเช็คพลังงานของเขาก่อน ของเขาได้สเตนนะคะ สามดาบ แฮงแมน ได้หกดาบด้วย เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณ คุณได้คิง เอ่อ เด็ก เอ่อ คิงถ้วยนะคะ เลเวอร์ อัศวิน เอ่อ อัศวินถือถ้วยนะคะ รักเราไม่เท่ากันหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ แล้วก็ขออีกหนึ่งใบ หกดาบ แต่มีหกดาบเหมือนกัน แสดงว่าความสัมพันธ์นี้ห่างกันไปแล้วเนาะ หรือว่ามีปัญหากันคะ เราเช็คพลังงานของเขา เขาได้ เอ่อ สเตนหมายถึงว่าคนที่เป็น เป็นคนที่มีความอดทน มีความพยายามชอบควบคุมสถานการณ์ หรือเขามักจะไม่ชอบให้ใครมาควบคุมอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนมีผ่านเรื่องราวความเสียอกเสียใจผิดหวัง หรือจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้กระทบกระเทือนจิตใจ แล้วเขาคิดมากเครียด หรือกำลังเดินถอยออกจากความสัมพันธ์บางอย่างมานะคะ เหมือนเป็นการพักร้อนในชีวิต พักร้อนจากเรื่องที่เหนื่อยเรื่องที่เครียดก็ได้นะคะ เขาเองเหมือนมีอะไรที่รู้สึกว่าหนักหนักแล้วก็ทำใจยังไม่ได้ หรือค่อนข้างที่จะมีบาดแผลในความรู้สึกนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เหมือนกำลังจะไปเยียวยาตัวเอง บางคนอาจจะไปเยียวยาทะเล เอ่อ เยียวยาตัวเองด้วยทะเลก็ได้ นะคะ ก็อาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ เอ่อ เมถุนตุลกุม โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ ส่วนตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่เหมือนกับใจดีเนาะ เวลาใครทุ่มเทแล้วก็รักมาก คุณจะเป็นคนที่ทุ่มเทสุดๆในความสัมพันธ์ อยากจะมอบความรักให้ใครสักคนหนึ่งแบบอย่างภาคภูมิใจ คุณไม่ค่อยกักนะเวลารักใคร แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือมันไม่โอเค คุณก็เหมือนกำลังจะถอยหรือจะกำลังจะ move on หรือกำลังจะไปรักษาตัวเองเหมือนกัน แต่ในการรักษาของคุณมันเป็นความรักษาด้วยความสุข หมายถึงว่ามันผ่านจุดช่วงความทุกข์มาแล้ว คุณกำลังมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น บางคนอาจอาจจะไปพักร้อนไปชายทะเล หรือไปสถานที่ใกล้น้ำ คุณเดินจากความสัมพันธ์บางอย่างมาด้วยความรัก เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณทำเต็มที่แล้วนะคะ ไม่ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องกังวลหรือต้องกลัวอีกแล้ว หรือเร็วๆนี้คุณอาจจะได้พบความรักก็ได้ นะคะ มันเหมือนจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามาให้คุณได้ให้คุณได้ตัดสินใจ นะคะ ระหว่างคนอายุมากกว่า หรือคนอาจจะอายุเท่าๆกันก็เป็นไปได้เหมือนกัน เรามองว่าคุณไม่มีความเศร้าในเรื่องของความรักแล้ว เพราะที่ผ่านมาคุณน่าจะเยียวยาตัวเองไปสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าคุณอยากพักอะเหมือนกับอยากหาความสุขให้ตัวเอง มันเป็นช่วงเวลาแบบนั้น คุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คนธาตุลมเมถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะ ขอเช็คพลังงานหน่อยว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร เจ็ดไม้เท้า อัศวินไม้เท้า ชาริออต เก้าไม้ เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย ต่อสู้ดิ้นรน มีคู่แข่ง หรือรู้สึกว่าอุปสรรคมันเยอะ พยายามจะสู้ พยายามจะไฟแล้ว พยายามจะปรับปรุงพัฒนาแล้ว มันไม่ดีขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นความรักที่แข่งขันกัน อยากเอาชนะกันด้วย แล้วมันมีภาระหน้าที่การงาน หรือมันมีภาระอะไรบางอย่างที่ทำให้เหนื่อย หรือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมันต้องสู้กันมากๆอะค่ะ แล้วเป็นไฟใส่กันเนาะ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงกันทั้งคู่ แล้วก็บ้างานด้วย อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกันหรือคุยกันแล้วก็ทะเลาะกันเนาะ มันเหมือนมีความไม่เข้าใจกันเยอะ มีความแตกต่างกันเยอะด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติ รักทางไกลนะคะ หรือมันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับนิสัยของคุณอะเหมือนกันเหมือนกันหมายถึงว่าใจร้อนไม่ยอมคนหรือไม่มีเวลาเหมือนกันบ้างานเหมือนกัน ชอบเอาชนะเหมือนกันก็ได้นะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนสู้กัน เหมือนสู้รบกันนะคะ ไม่ได้เป็นความหวานโรแมนติกใดๆเลยนะคะ แล้วก็ อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนกับมีแต่ไฟอะเออ เหมือนมีแต่ไฟแล้วก็พูดกันไม่ค่อยเข้าใจพูดกันคนละภาษาหรือพูดแล้วก็แบบไม่ค่อยฟังกัน มันเป็นแบบนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ในหนึ่งเดือนข้างหน้าเนาะ The Fool เจ็ดเหรียญ สองไม้เท้า เจ็ดถ้วย ในวันข้างหน้าในหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยค่ะ สถานการณ์มันจะเบาขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น เขาจะมีความสุขมากขึ้น ต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องของการเงิน แต่ว่ามันเหมือนไกลกันเนาะ แอบคิดถึงกัน แอบฝันถึงกันนะคะ แอบมีความรู้สึกว่าอยากกลับมาเริ่มต้น อยากกลับมาพูดคุยนะคะ อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันก็ได้ เพราะว่าเหมือนกับต่างคนต่างไปหาความสมบูรณ์แบบ เขาอาจจะไปหาคนที่ใช่ที่สุด คนที่ตรงสเปคที่สุด หรือหยุดความสัมพันธ์กันไปห่างกันไป แล้วมันทำให้รู้สึกผ่อนคลาย มันไม่เหมือนการสู้รบกันอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนการสู้รบกันเนาะ เหมือนจะฟันกัน <laughs> เหมือนจะแบบฉันไม่ยอมเธอไม่ยอมขิงกะลาขาก็แรงทั้งคู่นะคะอ่ะดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เก้าถ้วย Judgment เก้าเหรียญ แล้วก็ควีนถ้วย ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มาเติมเต็มเขา คุณเป็นคนที่ดีกับเขามากๆนะ บางครั้งคุณอ่อนโยนอ่อนหวานใส่เขา แต่เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นเขารับไหม เพราะว่ามันเหมือนจะตีกันตลอดเนาะ แต่คุณเป็นคนแข็งแกร่ง แล้วพอเวลาคุณอยู่กับตัวเองนะคะ คุณจะเป็นคนที่ดูดีมากๆ มีเสน่ห์มากๆ มั่นใจในตัวเอง หรือเห็นคุณค่าของตัวเองมากๆ แล้วว่าณจุดๆนี้คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วคุณปล่อยทุกสิ่งเป็นทุกอย่างเป็นผลของการกระทำ พอเขามาไตร่ตรองมาคิดดูแล้วอ่ะ มันทำให้เขาได้รู้ว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด หรือคนที่เขาแบบต้องการที่สุด แต่ไม่รู้ว่าความรู้สึกของเขามันจะทันไหม เขามีความรู้สึกว่าคุณดูดีขึ้นเนาะ แล้วคุณก็เป็นคนที่รักเขามากที่สุด อาจจะไปค้นพบได้แล้ว แล้วก็คือคนที่ใช่ที่สุด เติมเต็มเขาที่สุด อีกถ้วยเดียวก็จะครบสิบถ้วยเนาะ เขาได้เก้าถ้วย แล้วซึ่งไอ้สิบถ้วยนั้นมันอยู่ที่มือคุณอะอ่ะ แสดงว่าเขาทำความรักหายไปถูกไหมคะ อ่ะ แล้วคุณล่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ควีนถ้วยนี่ไง คุณก็ยังเป็นคุณที่รักเขาอยู่อะ แล้วก็อยากให้เขารักคุณด้วยนะคะ เก้าไม้เท้าแต่คุณเหนื่อย ห้าไม้เท้าแล้วคุณปลีกวิเวกออกไปแล้ว สองดาบ เราว่าคุณเริ่มต้นด้วยความรักเขามากๆ แต่ความรักของคุณมันเหนื่อย แล้วมันเป็นการพักตัวเองออกมาเยียวยาตัวเองแล้ว คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะสามารถกลับมารักเขาได้เหมือนเดิมไหม ความรักของคุณมันไม่ได้หายไปไหน ความรักของคุณมันยังอยู่ แต่คุณไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมในความ มันจะให้แบบความรักอะมันอยู่ในใจ แต่ถ้ามันจะสร้างความสัมพันธ์หรือกลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งเนี่ย คุณไม่รู้ว่าตัวคุณเหมือนเดิมหรือเปล่าอะเรารู้สึกว่าแบบนั้นนะ พอมันผ่านจุดความเหนื่อย ความเยียวยา ความห่าง ความสับสนทั้งหมดคุณผ่านมาหมดแล้วอะค่ะ อืม แต่ความรักยังอยู่นะ คุณเลือกที่จะจำความรักที่สวยงาม แต่ไม่รู้ แต่ไม่กล้าที่จะกลับมา หรือไม่กล้าที่จะรับความรักนั้น หรือไม่กล้าที่จะคิดถึงความรักนั้นอีกแล้ว มันเป็นประมาณนั้นค่ะ คุณสองคนมีโอกาสจะกลับมาปรับความเข้าใจกันไหมคะ ในกรณีที่มีปัญหานะ สามเหรียญ สามไม้เท้า แปดเหรียญ คิงเหรียญ เด็กเหรียญ มีโอกาสค่ะ วันที่ช่วงเวลาที่มันห่างกัน ช่วงเวลาที่อยู่ไกลกัน อาจจะมีโอกาสนะคะ วันใดวันหนึ่งได้กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่ แต่มันจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ค่อยๆมาเรียนรู้กันใหม่ เขาเองอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ เอ่อ หรือเขาจะค่อยๆสร้างใหม่อะค่ะ เขาจะเป็นคนค่อยๆสร้างความรักความสัมพันธ์ใหม่ หรือจะเป็นอะไรไปในรูปแบบช้า อาจจะเริ่มจากเพื่อน คนรู้จัก พี่น้องอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาจะ take action หรือเปล่า เขาจะเป็นฝ่าย take action ก่อนหรือเปล่า เอ่อ ควีนเหรียญ คิงดาบ สิบไม้เท้า อ่า สิบดาบ สี่ เหรียญ เอ็มเพส ขอขยายเลยค่ะ เอาจริงๆอ่ะ เราเหมือนว่าเขาเองก็ไม่กล้า take action ก่อนสักเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็จะมีเหตุผลหรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาเป็นฝ่าย take action ก่อนเพราะอะไร คุณก็นิ่งเหมือนกัน คุณก็เป็น ควีนเหรียญ ถ้าเขาไม่ชัดเจน ก็อยากอยู่ในสิบดาบแบบนี้ต่อไป เขาก็เขาจะทนไหวหรอ เพราะว่าเขาเริ่มเป็นสิบดาบ เริ่มมีความหึงหวงสี่เหรียญยึดติดกับคุณด้วย แล้วคุณดูดีขึ้นเนาะ เป็น Empress คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็แบบว่าประสบความสำเร็จหรือมีอะไรที่ต้องทำแล้วอะ ถ้าเขายังไม่แสดงออกหรือยังไม่กล้านะคะ ที่จะทำอะไรเนี่ย ยังเป็น Emperor ยังเป็น Hangman อยู่ เขาอาจจะได้เป็นคนเก่งที่โดดเดี่ยวก็ได้ เพราะว่าเรามองว่าคุณจะไม่ทำอะไรแล้วอะ ใช่ไหม คุณรออะ คุณรอ คุณส่อง คุณดู คุณมีความสุข คุณลังเล อย่างที่บอกว่า คุณไม่กล้าที่จะทำอะไร เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า การที่คุณรู้ว่าตัวเองมีคุณค่า เพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นคุณค่าของคุณ เขาก็ต้องพยายาม อืม อ่า ความสัมพันธ์มันจะได้ปรับความเข้าใจกันไหมคะเนี่ย สามเหรียญมาอีกแล้ว แล้วว่าเดี๋ยวจะมีสื่อหรือมีอะไรช่วยนะ เหนื่อยหน่อยค่ะ แต่คุณเป็นคนสมบูรณ์แบบแล้วเขาตัดคุณไม่ได้หรอกเนี่ย ส่องดูคุณอยู่ แล้วว่าเดี๋ยวก็ได้ปรับ สุดท้ายแล้วเขาทนไม่ไหวอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่า ถ้าไม่ทำอะไรสูญเสียนะ ส่องนานแล้ว ไม่สู้หรอ ถ้าไม่สู้ความสัมพันธ์ก็จะไม่ชัดเจนแบบนี้ แล้วถ้ามีคนชัดเจนกว่าล่ะ ถ้ามีคนมาทำให้คุณแบบตัดสินใจเลือกล่ะ เขาจะอยู่ยังไงนะคะ มันน่าจะเป็นประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความหน่อยว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง No คืออะไร ไม่ เธออย่าร้องไห้ได้ไหม ฉันไม่อยากเห็นน้ำตาของเธอ ฉันรู้ว่าเธอกังวลใจเรื่องของอายุ อายุเธอมากแล้วใช่ไหม หรือเรามีการแตกต่างในเรื่องของอายุ แต่ฉันก็พยายามจะสื่อสารกับเธอผ่านดนตรีแล้วนะ ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่ ยังไม่สามารถที่จะไปง้อเธอได้ แต่จบเถอะอย่าร้องไห้เลย ฉันไม่ชอบเห็นน้ำตาของเธอ ฉันเข้าใจว่าเออเธออาจจะกังวลใจเรื่องของความแตกต่างในเรื่องอายุ แต่ว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่รักนะ ฉันยุ่งอยู่จริงๆ ตอนนี้กำลังทำเพลง ตอนนี้กำลังแบบว่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอ่ะ ฉันไม่อยากให้เธอคิดมากเลยนะ และฉันก็เชื่อว่าเรื่องราวของเราอ่ะ มันจะจบปัญหาความเศร้าเสียใจได้ แล้วเราจะมีการที่จะกลับมาดิวกันใหม่อีกครั้ง แต่ตอนนี้ฉันอยากให้เธอรู้ว่า เลิกร้องไห้ก่อนนะ อย่าร้องไห้อีกเลย นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรของเขากันหน่อย มีตัว H มีตัว N มีตัว Z นะคะ มีตัว K มีตัว F มีตัว X มีคอควาย มีตัว C มีเลขเก้า เลขหกนะคะ จันทร์ พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะคะ ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้า ก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ บ๊ายบาย